ทิ้งอันนี้
โอ้
หน้าหักกันรอนี่
น่าจะลอง
ยังอ่อนไปจักเฮ้ยนี่แล้วนี่เนาะ ยังไม่ทันได้เห็น มาเบิ่งนี่อือขับใหญ่จับขึ้นมาบอกอยู่ให้นี่แต่เก่าเคยมีได้เนาะ มันเคย
ลอกภาพ
มันเคยลอกคาบ งูลอกคาบพี่น้องเอ้ย
ไงนะฮะ
ยังอ่อนอยู่ได้เนาะเฮ้ย ป้าตัวพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ดีเนาะ
โตมันทำนั่นน่ะ
อือแต่เก่าให้นี่เนี่ยมันคือมาแบบจื้อบอนโฮมันอย่างมันจังเนาะลงมือลงมือ
ทำแผลไม่ได้ เบิ่งอันเกี่ยวกันเนาะ เขาแท้อะไรเขาเกี่ยว
มาแหกนะแหก
วันมือ
ไว้เนาะมือดีมืองาม
มือสัตว์วันดี
แหกไว้จักหน่อยก็พอแล้ว
วันอาทิตย์
กับบรรยากาศมันก็ สีโบนั่นปันใดนะพี่น้องเลยเนาะ ครึ้มเนาะ
นี่นะ อยู่รวมกันแล้วก็ มีที่ขมอก
เห็ดขมเอา <laughs> เกี่ยวเห็ดขมเอาเด้อ <laughs> ทางงานพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่เพิ่นเนาะตอนปั่นข้าวรุ่นก่อนนะ เจ้าเกี่ยวข้าวยังบ่ท่าน แก้เพิ่นว่าเนาะมันก็เลยบ่ได้ข้าวหลายเพิ่นว่า
อืมมันทันจะจืดเนี่ย
นี่ก็บ่แม่นว่าท่านได้เกี่ยวดอกพี่น้องเนาะก็
เอาเกี่ยวจะไปสี นี่
แหกไว้นี่ ยังคอมันยังบ่ทันสุก ยังเขียวๆอยู่แหกไว้จักกำเนาะ
เอามือ
แหกเอามือมัน
งาม สันวันดีมือสีวันงาม จบมืองาม เห็ดหน่อยได้
เห็ดหน่อยได้หลาย อีกประมาณจักสองมื้อสามมื้อเนาะก็กลับมาพังเบิง ยันว่าพายุ
เนี่ยเข้าอีก
ยันว่าพายุเขาอีกคือสีครึ้มเหมือนเมิดมาเลยเอ้าน้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอยู่ทาง ทุ่งนามื้อนี้เนาะพามาเกี่ยวเข่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแหกไว้ก่อนนาวนี่เนาะ แหกไว้จักกำจักใด
เขา มาสุกเกี่ยวไว้นี่ก็
นักมืออยู่บ่
เวทลงแล้วก็
ฮะ นักมืออยู่บ่ใช่
นัก นักเขาทำนี่
ตั้งแต่ชุกดิ <laughs> มันโมเมนมันรีบบ่ฮะ บ่รีบดิ
เขา ลิ
ชมมันยังคักแค่
คอมันเหมือน เขียวไม่เขียว
คอมันยังเขียวอยู่อีกจักมือก่อนเนาะ จักสองสาม
เกี่ยวมันซี
สองมือสามมือ
เกี่ยวมันแห้งมันซีดลงเลย เคยทราบว่ามันเป็นหนัก
อย่ามันรีบอ่ะ อย่ามันรีบมันก็นักอันมันก็ฉีดลง
คือเยอะก็ที่ลง ครับ ไม่ทุก ตัวนี้เข่าเทพมัน
เอาดำใช้นะ
เออเข่าดำเนี่ย
ขาวดำตัวนี้ ต้องยับเข้าไปอีกข้างในพุ่น เป็นขาววาน
เข่าเทพนี่ออกครับ เนาะมันรวมกันเนี่ยยังเขียวอยู่วะ
เขียวอยู่กับมาแหกเอาเมื่อก็ยังบอก
เข้าไปเอ้ย เดี๋ยวสิบสามยังควงหน้าอยู่
<laughs> เดือนสิบสามสิบสี่ผมบอก
อืมที่เวียนเขา
นี่นะ ใช้ขาวหวานแต่ยังไม่เห็นอยู่
โอ้ยเขาว่าตัวใน
ดำดำก็ว่าได้แถวเลยสิ
เนาะ กำลังเส้น
หาหกเจ็ดกำก็พอแล้วกำเป็นแหกมือนั่นละ
ก็ได้บัตรหนึ่งนะ
ในพอหนึ่งเหรอ
พอหนึ่ง
พอหนึ่งก็หามัดแล้วหากำแล้ว
สองสี่ได้พอหนึ่งนะ พอเนาะ
หากำบ่
อืม
ได้พอหนึ่งพอดีเอาจ้ะ
กำ
มาบาทแหกไว้พอดี
ไปเลยพอหนึ่งไป
ให้มันสุกอีกก่อนจากมือเนาะ
เลาะผมก็
ได้อีกจากมือจังมาเกี่ยวบัดนี้เอาแหกเอามือมันเลยเด้ มือใดมาเกี่ยวก็ได้อ่ะ
ไปมา
ไปไป ทาเรื่องอีกจากมือก่อน ตัดภาพมาทางนี้บาทนี่พี่น้องเลยเนาะมาทางหน้าแมงตึก ว้าวคือนอนปางงางอยู่นี่บาทนี่ แล้วแหละ ป่านนั่นว่า แมงจุกแล้วว่าเกี่ยว ได้ไว้ดอกแล้ววะ มันจอยแล้วเอาจักไปวะมาแล้วสมอยนอนคลออยู่ แล้วแหละบาทนี่ หมดแล้วแหละ โอ้ยชอบอยู่แต่เหิงนานแล้วแท้วะ อ้าวเกี่ยวอยู่เจพี่พี่น้องทางเพิ่นว่าแม่นเตอร์เพิ่นมาเบิ่งว่านี่ว่าสีให้น้อยนี่เนาะ หาก็ได้ส่งให้ เป็นนั่งจักนะฮะ แต่ว่ายังบอกอยู่ว่าไม่แหก แหงเชื่อเราบอกอยู่ว่านี่ว่าอื่นเขาจะไปแหกไว้บอกว่าอ้าวหมูเกี่ยวจน คิดแล้วเลยป่านนี้ยังไม่แหกอยู่เลยวะ เอ้าพอเกี่ยวหลังหมูวะเนาะ จะได้ได้สะ หืม เดืองมันจะได้เดืองสิเนาะ
ทำกันนี้นี่ก็ให้สองให้นั่นก็เดือนนี่หมดเลย
ไหนไหนไหน
ทำเกี่ยวได้เหรอเนี่ย
ทำกันบ่ เกี่ยวชองชามให้นี่แหละวะ ฮะเอาเกี่ยวเลี้ยวนี่สะ
ไหน
ฮะ โดยสบายดี ทางแม่น้องจุกเราบอกว่าคอยบอกว่าให้กินข้าวก่อนนะจังลงเว้ยลงจอยแบกจักลงอยู่ได้ไว้ยีดอกแต่บอกกิน <laughs> มันจะ มันจะเย้าไว้ดอก
ว่าคนบ่เคยจ้างที่
อันว่าบ่เคยจักจังหน่อยแล้วกับป้าได้น่ะว่ะ
พอเห็นกับหมอนี่ว่าห้ำเลยไม่เย้าอ่ะ
<laughs> บอกว่าเนี่ยอันน้าแบกจักลงเดี๋ยวได้ไว้ยีดอกเพิ่นว่าได้เพิ่นว่านะ เนี่ยไว้จักป่านบ่เคยเห็นได้ว่าจังหน่อยแล้วกับป้าได้ว่ะ
ลงมาเนี่ยสิ
จักอันแต่ว่าจักลงมาซื่อเนี่ย
ลูกไปนอน
ว่าเซียน ไปตู้นั่นนะว่าเกี่ยวแล้วนะว่าพอดีเกี่ยวหวานข่อยว่าหวานกับหวานแห้งโพดข่อยว่ายาก่อน
ตัดเหยียบข้างนอกบึ้ก
อีกสามมื้อก่อน แล้วว่าไม่ตู้อันใกล้หน้านะบอกว่าพอดีเกี่ยวหวานได้นะเฮ้ยมันจังบ่ลงนะว่าข่อยว่ายันหวานแห้ง ก็เลยหยุดก่อนบ่ะ <laughs> ยันหวานแห้งโพดว่ะหยุดก่อนช่างเมื่อย
แล้วมันแก่ครับ
มันแก่ก่อน อีกจักเอ่อ กระพังเมืองได้เนาะยันว่า ฝนตกเนาะ คือขีมขึ้นเนาะ
บ่บ่ได้เฮ็ดผล
ได้แล้ว
เบิดแล้วผล
เบิดเลย มามีตู้นั่นเราว่ากินนี่อยู่
บอกผมตู้ร้อยเลย
<laughs> บอกกลมตู้เรียบร้อยเลย มีตู้นั่นเราว่าอยู่ว่าวันที่เท่าไรเราว่านะอันซ้ำอย่างนี้แหละ
สองสามกันเพื่อสิสองสาม
หมดแล้วมันก็เริ่มซะหกสิได้แต่ว่ามันสิมาแห้งสิได้แล้วบ่นะ
นี่เด้อ
ไปเย็นอยู่บ่ พากันแล่นยังสิกินนี่นะ
แก๊ส
แตน ไม่ได้ตรวจบ่
ต่อต่อที่พี่ว่าใครที่
อู้ยะ ตรวจปะเตอร์บ่ โอเค <laughs> แตนล่ามบ่ ไผก็ย่านแตนบ่อยากใกล้อัน อันนี้ บ่อยากใกล้คณะ พิสูจน์ดูแล้ววันไหน มีแตน
ยังไม่ได้เกี่ยว
น้ำบอนแตนกินนี่ ป้าให้แตนนั่นก่อนบ่
พูดน้ำใช่มันน่ะ แต่คือคือไม่ใช่เพิ่ม
เอาตัวมันหายความตายก็เอาน้ำใช้
แต่หน้าหน่อยว่าแล่นซิ่งกันได้คือ
ขนาดน้อยหนึ่งปันปองกันไปได้เฉยติ
ไปได้จะบ่อย พอเองย่องไปพอ
จากคณะอัน
ก็เราเห็นหลอกมากกันหงายยกนี่ตื่นเนาะทางมันเถอะ
จะร้อนมาเตี้ย
<laughs> ขนาดน้อยหนึ่งกาเนาะตะกี้เลยคือว่าหกเท่านั้นติ
เกี่ยวเขาค่ะ
กี้คือว่าหกเท่านั้นเนาะบัดนี้บาท
คอยย่องไปอยู่
เนี่ยพวกมันต้องกลางแรงขึ้น
<laughs> ไปก็ย่านแตนบาทนี่พี่น้องเลย
ตะกี้คอยย่างไปได้ตะกี้นะ
โอ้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  มามา เกี่ยวลงมือ
เขาเอาแล้ว
นะ
ทำรถเขา
โอ้จำทีไรเลยเป็นยังไงเขาจำเนี่ยเกี่ยวแล้วมันเป็นดอนนะ มันเป็นบอนเป็นบอนอยู่ ของเฮานะ
หลงหย่านั่น
เทียมหญ้าใช่บไดมีหญ้า
มันอยากแก้มันกลางมันเหนื่อยยังนั่นเนาะมันพยายามมัน
มันนาให้ไงนะไอ้บไดมีหญ้าเลยเบิ่งแม่
ลงมาสอนอยู่เลยทั้งนี้ เขียว เฮ้ยจริงนะ หลับอยู่ที่นี่เป็นไง
มันมีหญ้าเลยนะมันไงนั่นน่ะ
อย่าน้ำนี่
มีอยู่กับบอน อัน คือเล็กหน่อยแหละ
ใช่ถึงอ้วนได้ใช่ถึง
มันบวมเนาะแต่ว่า
เดี๋ยวมันติ๊กตอกว่านี่เพิ่นเสียสีดำมาจ้ะ จะชอบโทษบ่โหด
เมื่อกลัวอยู่ผมยุ่งอยู่บ่คิดไปเลยใช่ไหมขอโทษเด้อว่าเออไม่เห็น
มาเกี่ยวที่กันจักมือก่อนนี่เนาะ มันก็จังนั้น
เอาพอได้กูได้ เกี่ยวข้าวก็เรียบร้อยทำแบบแน่นในเดี๋ยว
ไปนะ
ไม่ว่าว่าเนี่ย เอาเป็นงานเพิ่นเลย
นิบในบ่
แน่นในเกี่ยวข้าว
เอาสุภาพเนาะ
คือกักแต่นิบในเกี่ยวข้าว
ภาพเรียบร้อยให้ดีใส่มันก็เรียบร้อยเลยร้อนเนี่ย
นิบในเกี่ยวข้าวแท้ นิบในได้เนาะให้มันนั่น ทอดเอา มาพกคักบัด ทอด อยู่แถวแคมห้วยพุ่นนั้น คือสีเหลืองอยู่หากบัดนี้สิเนาะเวลาเขาโค้งสิละเพิ่นจันได้เกี่ยวเด้
อืม เดี๋ยวตายไปเนาะนี่ก็เสียงฮอดทุกเดือน
อืม
ครับบ่
ไก่เนาะ
นี่
จะได้คือว่าสิเอารถมานี่ก็เรากับท่านได้เกี่ยวได้
มันนี่แหละค่ะเนี่ย
บ่ เรายังบ่ทันได้เกี่ยวซ้ำแถวนี้
เขาไปเกี่ยวเกี่ยวแต่ที่ลงเลย
เขาก็เกี่ยวแต่เฮิงในบอลหั่นนะบ่
มีจานไว้เลย
เอาเกี่ยวแต่หึงใช้
แต่ที่ว่าว่ามันตู้วงมาเที่ยว
เกี่ยวอยู่แล้วหางยังบ่ทันได้เอาได้เจ้ะ บัดนี้อันบอนบอนหน้าเล่าทีนั่นน่ะเป็นขี้ตุ่มได้เป็นน้ำอยู่ได้เดี๋ยวนี้ให้ตัวเฮือนนั่นน่ะได้
เกี่ยวคือเก่าเลยเสียติ เป็นน้ำเนาะ
อืม แต่ว่า
ได้ว่าเพิ่นหน้าตู้วงมานี่แหละ
ลงทางหน้าอัน นายทองพุ่นน่ะได้อยู่
หน้าตู้วงมานี่นะ
เราทันได้เกี่ยวอันนั่นน่ะ
โอ้ตุ๊
ผงน่าจะท้องมาพุ่นก็ถามเอาเลี้ยวไปคิดจัก
เจ้าจะได้หาเจ้าเลย
หามือเฮือนเก่าแล้วเนาะ
เจ้าเนี่ย
เคยหาไปหาไปสั่นน่ะดิ
แต่ว่าเนาะไปอย่างที่เราเนาะ
โอเคบายผมบอกว่าถ้าเพิ่นเกี่ยวได้เบิดหัวน้ำนี่
แกอยู่ไหนแกอยู่ไส แกไว้ได้บ่มีทาง
ลอยลอยก็เกี่ยวเลย
โอ้เผื่อเราสิมาเกี่ยวเนาะ
เมื่อเดียวมันมาน่ะ
เมื่อเดียวกับตานี่นะท่านได้มาบ่ ท่านละมาได้บ่เฮาว่าสิผลมื้ออื่นนี่เนาะแล้วบ่จักสิมาเมื่อใดบัด
แต่ที่ถ้าแต่ไม่ได้เกี่ยวหลังนะอืม
โอ้บ่เกี่ยวสิ
แม่นอยู่ดอกตัวนั้นน่ะอันโตนมาที่จะบ่เกี่ยวแต่ว่าที่ให้ที่เฮาเกี่ยวนี่แล้วเนาะ
เฮ้ยเราเตะมิดผู้แล้วโอ้เกี่ยวแล้วสิ
ว่าสิบ่เกี่ยวติ
มาสิเกี่ยวเนี่ย
พากันเกี่ยวบ่ เยอะวะ เราเห็นมันบดเดี๋ยวยันมาจากซื่นหัวใจ
อืมใช่ไหมแบบเนี้ย ใจ
<laughs>
นี้
เห็นมันบดเนาะเห็นมันบดเดี๋ยวจะ เกี่ยว ในตู้นั่นเราบอกอยู่เราว่ายันพายุหรอวะยันพายุบัดลูกแล้วสาวแล้ววะ บัดยันพายุบัดบ่ให้โมเกี่ยวบัดตัวเองบัดเกี่ยวหรอก เอ้าเมาหำเดียวอันนี้แล้ววะ
หมักเอาไม้เนาะหมักเอาไม้เนาะ
นั่งจอดนี่สิ
เจยืดทำทางหวยเนาะก็ทำนี่แหละ ทางเค็มหวย
เป็นไงมันนักบ่ครับ
บอลนั่นมันน่ะมันนั่นน่ะนะ บอลมันแบบ
อ่ะเราบอกว่าเที่ยวผู้ดีแล้วทำนี่แต่ว่าตีก็ไม่ได้ลงหรอก มันหักคือว่าเขาเรียก
ลายเลย
ลงยังเป็นเขาสิขามันลงเบิดเนาะ สีนะเขาก็กักไว้กาว่าเรื่อง
พอทำได้ทำได้ไงจิ
เอาซ้ำนี่ อืมเลยขึ้นมาสิ เขาเจ้า
สีมันจังบ่ลงปานไหนล่ะ
เขาโน่นักช่วย
ไปเห็นยัง
เอากักไว้ให้มันข้างฮุกสีเขาเนี่ย
อืม
เจ้าเอาเจ้าอื่นนี่ก็เอากักทำนี่สิ เนี่ยก็มันอยู่น้ำฮุกสีเอาคน ฮุกสีเอาคนได้เราสอบนี่เอาเพื่อลงเบิดเนี่ย
แม่นแล้ว
กักเอาเข่าเพื่อนนี่ไว้ตอนลงเลยสิ
มามาเฮ้ยเดี๋ยวติ
โอ้ พวกเขาอยู่คือเขาจะบอกลงทีเขายังใดจ้าเจ้ายังกล้าเอาเนาะ เป็นกักไว้สิ เขาจะปล่อยครับ
ตา ตาว่าสีเฮือกเลย
มันมาขี่ขณะเอาห้ำทุกมือนี่ก็เอาเป็นเขาใช้กวดเอา
เขาได้น้ำแบบแม่นได้ตีก็
ตอนแรกเอาเมื่อป้ามันไหลลงธรรมชาติสิ
ตอนแรกเอาเมื่อ
กวดเอาก็เขาก็ว่าสิ
ไม่ได้คนเห็นลายเลยเราให้มันยาก ตอนแรกมันเอาเมื่อทุกมือนี้เขา กักเอา กักแบบนี้นะ เราไปเห็นนาวอะ ตอนแรกว่าเอาเข่าเมื่อ เกี่ยวถึงชอบ เกี่ยวกับใส่ทั้ง ไม่เห็นลาย
ยังบ่ทันเดียวยังอีก
มาแต่เฮ็ดที่แต่
ครึ่งหนึ่งกับให้ตัวนี้เนาะลุงเจอเพิ่นตัดแล้วบัดบ่แล้วจักเพิ่นตายเอ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบหนึงเนาะ
เอาได้ ได้
ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเนาะ
เมื่อบัดขนาดเมื่อ
แต่พี่น้องเนาะลุงใหญ่เพิ่นมาเจอ
มีโกบ่
ของดี
โอ้ยโอ้โห
มายังเฮ้ย เฮ้ย
อู้งูสิงอันนี้
โอ้
น่ะหากะรอนี่
ตะ
แล้วก็หาเรา
เออระวังเด้อ
ยังอ่อนไปจักเฮ้ยนี่
มันที่เสือ
ป้าตะ
โอ้โห
โพดว่าแล้วนี่เนาะ ยังไม่ทันได้เห็น มาเบิ่งนี่อือขับใหญ่จับขึ้นมายังเฮ้ย
จับมันก็ขาดแล้ว
มันหากันเนาะ
ขาดแล้ว
มันหากันเนาะ
เลยหัวนะ
ป้าตะพี่น้องเว้ย
ประมาณ ประมาณดอกสองเมตรสองเมตรกว่า
อืมบอกอยู่ให้นี่แต่เก่าเคยมีได้เนาะ
ไม่เคยลอยเลยนะไห้
มันเคย
โลกภาพ
มันเคยลอกคราบ งูลอกคราบพี่น้องเว้ยผู้ป้าใหญ่นังเนาะ
เอาบูเห็น
ป้า ตะ
บูเห็นโต เห็นแต่ข้า
เก่าให้นี่เห็นใช่นี่จับคุณมายังให้ได้อยู่เด้
น้ำน้ำบัดนี้
น้ำหรอวะจะไปน้ำใช่
จับไปได้มันขาดอ่ะ
เฮ้ยคอยดึงขึ้นมา
เอาขาดเลยนะ
เบิ่งเบิ่งอือ
อืมติดยังไงเลย
ยังอ่อนอยู่ได้เนาะเฮ้ย ป้าตะพี่น้องเฮ้ยผู้ โอ้ตะ มึงเนี่ยเฮ้ย ง่ายดีเนาะ
โตมันทำนั่นน่ะ
อือแต่เก่าให้นี่เนี่ยมันคือมาแบบจื้อบอนโฮมันอย่างมันจังเนาะ
มีแขนนี่แหละ มีแขนนี่นะ
มีมีทุกปีพี่น้องไอ้ให้นี่เนาะ ปีกายนี่เขาเกี่ยวให้นี่หกหก แล้วก็มาอันมีแบบนี้แล้วก็ใหญ่เนาะอันนี้กับพุ่นอะ
ป้าปะเนี่ยนี่นะ
ญาติแมนอยู่ มาคอยว่ากำลังสิว่าว่า ต้องมีนะเดี๋ยวมาพ่ออีดีโอ้ตัว
ตกใจเบิดที่ว่าโตนะ
ถ้าตัวมันก็เอาเนาะ
โตมัน
มันเฮ้ยเอาเมื่อให้อันปีก่อนปีกายนี่บ่อันแม่น้องเชอเพิ่นเอาเมื่อให้ลูกสาวเพิ่นเบิ่งนะ เด้อมันเนี่ยเนาะ ปีกายนี่เนาะ มันเนี่ยยังบักยาวหนึ่งเนาะ ตั้งยาวอีกดิ
งูสิงเสือ
งูสิงบ่นี่นะ แม่นบ่
สิงเสือ
ยังหากะนั่นจะเคยหากะลอกไปจักนี่ ยังไปบ่ได้ไกลไปจักหาลอกอยู่
ยะ
นั่นจ้ะ นอนนอนอ่อนอยู่นี่จ้ะ
เงินแล้ว
อ๋อแต่ย่านนี่ได้พี่น้องเนาะเกี่ยวเข่าให้นี่พ่อทุกๆปี
ข้าวเกี่ยวข้าวดีเว้ย มาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนดูแล้ว ไงใช่ไหมเนาะ เพิ่นว่าว่านักเฮียนนั่นมาแต่งเฮียนมาอย่างสี่แล้วก็ได้เก็บเงินนำทางน่ะแสนหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้อเลขน่ะสองพันว่าบาสิซื้อสองพันสิปองสองพันสิ วันนี้เดินไปเดินอีนายอันว่าผู้ขายนั่นมาไปไปกดออกให้มันได้ปองละแสน ว่าอัน คันว่าได้อันปองสองพันน่ะมันบ่ได้แล้วเห็นเงินน้ำเล็กน้อยสิแต่ว่าเรากะ แล้วก็เราว่ากดแล้วต้องเอาเลยสิ แสนนั่น ได้รักเอาใหายแสนหนึ่งเลยสิ อันนี้ถึงหาสิบล้าน ถึงบัตรแสนหนึ่งเนาะ หากจักสิแม่นจริงหรือบ่แหละยันว่าเพิ่นเบ้าสืบจ้ะ เพิ่นสร้างกระแสกันสืบจ้ะ มันนี่ว่ามาเอาอันใบบินน้ำเล็กน้อยนะว่าสิไปขึ้นเงินให้สิ แล้วหลอกเอาละปะ แต่ไปชะม้อยเด้อบัดนี้บ่เห็นเด้อสิ
เมื่อบอกแม่น
เอ้าอยู่ทางใดแหละบ้านใด ทางอื่นผลทางปักเซปักชันทางทางพุ่นบ่
ทางเวียง ทางเวียง
ทางเวียงบ่ ทางอื่นทางไกลผู้ใดบ่แม่นทางใกล้เฮาดอก จักว่าเพิ่นสร้างกระแสซื้อกับไผสิจัก แม่นี่ดอหรือว่าได้ได้แล้วก็บ่จักคือกัน เงินคำเนาะ
อาจารย์เฮ็ดแซ่บบ่ได้บอกอ้ายเอ้าก็เงินค้ำมันก็โม่ว่ะ
อืม
ไม่ได้ไปแล้วอาจารย์เฮ็ดอะเนาะ
เราก็บอกว่า สิไปขึ้นเงินให้เล็กน้อยสิ เอาใบวินไม่ค่อยมาสิไปเอาให้ที่แต่ว่าคือเฮานี่ก็เนาะตัวเอาจังเล็กน้อยบ่เอาจักหยัง
เราที่ลาวเราก็บอกเอาที่เขา
แม่ได้จังว่าก็ชื่ออำนาจกให้เล่าไปขึ้นให้คือกันคือขึ้นนี่แหละ บัดไปแต่มันบ่แม่นบัดนี้จักแม่นเรื่องจริงหรือบ่ได้อันที่เพิ่นเล่ามานี่ก็เห็นน้ำ คลิปเพิ่นดอกเพิ่นเว้า หาผู้ละคนก็ว่าเรื่องจริงอยู่ได้ว่ะ
ถือว่างามแท้ ปล่อยแก
แหวได้นะ
เนี่ย เราได้หัวดิ ได้หัวฉันนะ
ขวัญได้ขวัญมา ไหนเนาะ
คุยเรื่องสัญญาณคู่มือนี่ ฉันตายตั้งแต่ปีนั้นแล้ว นี่คือครับ
นี่อยู่แล้วคือเขาก็จะลึกไว้อยู่แล้ว
เนี่ยคือกระลักไปน้ำเนี่ยไม่ตายเลย
เสียประกาศว่าจะเล่าด้วย
ก็เดี๋ยวซ้อมใจเราเลย
ประกาศยังไงก็แม่นตะเล่าบ่
อย่าเราก็คิดว่าพี่จะมาเล่า
น้องเรากันยังว่าจะเล่า
มีคน เป็นหลังอยู่รถโคตร
หากเราสิยังเนาะ
นะ
เราสิว่าติ
ถามเราเที่ยวยังกินทางไหมยังอยู่ไสวันไหนวะ
อืม คือดีที่บ่เราดีมาได้ตะกี้ลุงจอยเนาะก็ได้ชื่อตำนานเราชื่อมาอันนี้
ถามเราเที่ยวนั่นแหละ เออ
ชื่อมาจากขมือนี่เด้ พอได้เล่าประวัติให้ลูกหลานฟัง
สองว่าจะ
ว่าตำ ว่าตำนานลุงจอยมาจากไส
พี่
มาจากไสคำว่าลุงจอยนี่ไปแล้วมันก็มีที่มาของมัน
เขาบอกว่าเขาตำนานตัวนึงแล้วตัวน้ำ
มีตำนานพ่อเพิ่นบ่
จักเทน้ำจักคุยจักกินกิน กินทางไหม
มาเล่าให้ฟังหน่อยก็ว่าจะตำนานน่ะ มาเล่าตำนานให้ฟังแหน่
ตกเลยน่ะอยากอยากนะ
ผลหยาดบ่เอาไป
เอาบุญก็
แม่นบ่
ลูกตาบุญก็
จึงตาบ่ก็คนนะ จึงตาบ่ก็ได้
เฮ้ยงู
ใช่ค่ะงูไหน
ลูกตาบุญก็
นี่นะ
พอนาทีร้อยกว่า
หมานครับดิ
นี่นะ
เอ้
นี่เป็นไงนี่
ย
คุณน่ะ
งูเฮางูสิงอันนี้
งูสิงบ่
ฮะ
คือไงใช่จ้ะ
เอา สิงเนาะจำไหน เลือกอยู่ได้นี่นะ
ถึงเหนืองได้มึงเนี่ยยาวยาวพี่น่ะเนี่ย
เน่าเนาะ
เน่าเลย มันหากระลอกคาบไปสิเน่า
อืม เน่าเลย
พี่น่ะอันนี้น่ะ ยาวยาว
ทำแล้วอันโตที่คอยเอาช่วงอันกับนาดีช่วง
มันยังอ่อนอยู่ไหมหาอะไรมัน
กับปัดนะ
หาไล่ใช่
ไม่ใช่นี่นะ
เร่งหนังมันไปแล้วนะ
ไปพุ่นแล้วลงหวยพุ่นแล้ว
อยู่นี่เลยที่ทำ
ตัวนี้บาทนี่ลุงจอยเพิ่นตัดบ่แล้ว ตัดบ่
โอ้ยไม่ยากเลย
หยุด ตัดตายเรียบร้อยบ่
ไม่เฮาไปจักไม่ชิงจะโล่ไอ้ดู
เกี่ยวแก้วไว้ยังน้อยหนึงอะไร
รถไปสิเนาะคอยใช้ออกมา
ฮะ เฮ้ย
ครับ
เออเปิดมา อยู่นี่แล้วอันนั้นหนาเดียวเดินลุงจ่อยเอามาเลย
น้ำ
เกี่ยวนี้แล้วก็ยาบ่เตอะ ชงอันชีให้น้อยหนึงติ เกี่ยวใส่ย่างดอกครึ่งให้ เนาะ
ให้สองให้นั่นนั่นยุ่งให้น้ำไม่เจอนั่นนั่น
<laughs> หากินข้าวได้ติถ้าได้อยากถ้าได้กินข้าวอยู่ติ
อ้าวผลลงมาแต่เช้าข่อยไปแล้วบ่บ่
เงาเนาะ ยังน้อยหนึ่งเลยพี่น้องเลยเนาะพากันเกี่ยวให้มันแล้วแล้วให้นี่ขึ้นมาประเตอว่าเนาะได้สีให้น้อย สีให้น้อยหนึ่งก็ยุดเกี่ยวอีกก่อนฟังมาอีกจักเมื่อเนาะให้ตอนนั้นมันสุกคักก่อนยังไม่ทันสุกปานใด ตอนนี้ก็ เกี่ยวให้นี่กำลัง ได้ครึ่ง ครึ่งให้ ป่านนั้นว่าแต่มวนอยู่ให้ใกล้ข้างหน้าใช่ตัวเองง่ายไปเองตัวเนาะ
เอานี่มวยคณะเลยเด้ว่าเราตัด
เราตัดไปเลยติ จักเราก็ตัดน้อยเดียว ได้ชงชงล่อง เรียบร้อยก่อนเฮ้ย จักกัน น้ำมันเบิดบ่ อ้าวคิดว่าเป็นตายนะ น้ำมันเบิดสติ อ่ะเนาะแต่มันน้ำมันรถระเบิดน้ำมันจักระเบิด ไปไปสักพี่น้องเลยเนาะเกี่ยวกันอีกสักหน่อยก็คือสีแดงเนาะพบพอกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเกี่ยวเขา คือเก่ามันนี่กันเนาะ พอมันบด บดรถเกี่ยว ไปไปไปแล้วไปแล้ว